โปรแกรม Camtasia Studio นั้นเราสามารถจะติดตั้งหลาย ๆ เวอร์ชันในเครื่องเดียวกันได้ แล้วก็สามารถจะเปิดใช้งานพร้อม ๆ กันได้หลาย ๆ เวอร์ชัน สำหรับวิดีโอต่อไปนี้ก็จะแสดงหน้าตาของโปรแกรม Camtasia Studio ในแต่ละเวอร์ชัน ตั้งแต่เวอร์ชันที่ หก เจ็ด และ แปด โดยจะแสดงให้เห็นถึงการลากไฟล์เข้าไปวางแล้วก็เพิ่มเข้ามาในไทม์ไลน์ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของแต่ละเวอร์ชันก่อน หน้าตานี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Camtasia Studio หก รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของเวอร์ชันเจ็ด เวอร์ชันหก มันก็จะมีพวกรายการต่างๆจะอยู่ทางด้านซ้าย นี่ก็จะเป็นเวอร์ชันเจ็ด ในเวอร์ชันเจ็ด นั้นก็จะมีเครื่องมือต่างๆ อยู่ทางด้านล่างนี้ แล้วก็จะมีแค่ track เดียว ก็จะมีในส่วนของวิดีโอกับ Audio นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง Preview ต่อมาก็จะเป็นเวอร์ชันแปด เวอร์ชันแปด นั้นก็จะมี track ได้หลายๆ track เครื่องมือก็จะอยู่ในลักษณะเดียวกันกับในเวอร์ชันเจ็ด ตรงนี้ในเวอร์ชันก่อนๆก็จะเป็น Preview แต่ว่าในเวอร์ชันแปด เนี่ยเขาเรียกว่า Canvas Canvas นี่ก็คือหน้าต่าง Preview นั่นเอง แต่ว่าสามารถทำงานได้มากกว่าหน้าต่าง Preview เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูถึงการเพิ่มไฟล์เข้าไปยัง ไทม์ไลน์ ว่าในแต่ละเวอร์ชันนั้นมีหน้าตาแตกต่างกันอย่างไรในเวลาเพิ่มไฟล์เข้าไปในไทม์ไลน์ เริ่มกันที่เวอร์ชันหก ก่อน คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือก Add to Timeline มันก็จะมีหน้าต่าง Editing Dimension ซึ่งจะไม่เหมือนกันในแต่ละเวอร์ชันต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชันเจ็ด นี่ก็เป็นเวอร์ชันเจ็ด ต่อไปเป็นเวอร์ชันแปด หลังจากที่เพิ่มคลิปเข้าไปในไทม์ไลน์ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเวอร์ชันหก เวอร์ชันเจ็ด และนี่ก็เป็น เวอร์ชันแปด สำหรับการทำงานในเวอร์ชันหก กับในเวอร์ชันเจ็ด นั้น ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน แต่เมื่อ มาใช้เวอร์ชันแปด เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก ในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ในเวอร์ชันแปด นั้นก็จะมีบางฟังก์ชันที่มีในเวอร์ชันเจ็ด แต่ว่าพอมาถึงเวอร์ชันแปด เนี่ยก็จะถูกตัดออกไป อย่างเช่น ในการพากย์เนี่ยในเวอร์ชันเจ็ด มันจะมีพวก ปุ่มสำหรับขยายเฟรม แต่ว่าในเวอร์ชันแปด นั้นจะไม่มี หรือ ในเวอร์ชันเจ็ด นั้นจะมี title clip แต่พอมาถึงเวอร์ชันแปด เนี่ย title clip ก็จะถูกตัดออกไป แล้วก็จะไปใช้ Library แทน นี่ก็เป็นวิดีโอที่ แสดงให้เห็นถึงหน้าตาของ Camtasia แต่ละเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชันหก ถึงเวอร์ชันแปด